สวัสดีกับ MotoGP นะครับแน่นอนฮะข่าวของฮอร์เก MARTIN ที่อยากจะออกจาก APRILIA สิ้นปี 2025 นี้เลยอย่างที่ทุกคนรู้กันดีอยู่เนี่ยณตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่าแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับและณตอนนี้เนี่ยฮอร์เก MARTIN ต้องบอกเลยว่าตกอยู่ในสภาพที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วก็เหมือนกับกลืนน้ำลายตัวเองกับคำตัวเองด้วยนะที่อยากจะออกจาก APRILIA แต่แล้วแต่รอดเนี่ยแน่นอนฮะดูเหมือนว่าเขานั้นเนี่ย ไม่น่าจะง่ายนะกับการออกไปจาก APRILIA นั่นเองนะครับและดูเหมือนว่าจะต้องอยู่ต่อกับ APRILIA ไปถึงปี 2026 เลยด้วยซ้ำไปนะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีอะไรรายละเอียดต่างๆ มากมายเลยนะครับที่ทำให้ตัวของ MARTIN นั้นเนี่ยจะต้องอยู่กับ APRILIA ต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนแหละถ้าเกิดในการอยู่กับ APRILIA ครั้งต่อไปเนี่ยสำหรับ MARTIN เนี่ยถ้าเกิดเขาสามารถที่จะทำให้ APRILIA เนี่ยพังงาดขึ้นมาได้นะฮะแล้วก็มีโอกาสในการลุ้นแชมป์ได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีนะสำหรับ MARTIN แล้วก็ APRILIA ด้วยป่ะเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อข่าวกันดีกว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ แน่นอนฮะตัวของ MARTIN เองเนี่ยอยากจะยุติความสัมพันธ์กับทางด้าน APRILIA ลงนั่นเองนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาเองนั้นจะต้องกลืนน้ำลายตัวเองต่อไปนะครับเพราะว่าการยุติความสัมพันธ์กับ APRILIA นั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาอีกต่อไปแล้วนะครับซึ่งแน่นอนละทางเดียวเนี่ยที่มันจะยุติปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยระหว่าง MARTIN กับ APRILIA ได้นะตอนนี้ก็คือแน่นอนครับ MARTIN เองนั้นก็ต้องดูตัวเองด้วยว่าตัวเองนั้นพูดอะไรออกไปณตอนนั้นนะฮะซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดผลการแข่งขันหรือว่าครั้งต่อไปเนี่ยในการลงแข่งขันของ MARTIN เองเนี่ยเขาสามารถที่จะมีแต้มขึ้นมาได้นะฮะแล้วก็ชนะการแข่งขันได้หลายรายการอย่างนี้เนี่ยแน่นอนครับคำพูดต่างๆของฮอร์เก MARTIN ที่เคยพูดไว้กับ APRILIA หรือว่าไม่อยากอยู่กับ APRILIA เนี่ยแน่นอนคำพูดแบบนั้นเนี่ยมันจะดูลดทอนลงไปได้เลยนะสำหรับคำพูดของเขา ซึ่งทางฝั่งของ APRILIA เองเนี่ยอันนี้เราก็ต้องดูเจตนาของเขาด้วยครับว่าเขาไม่ได้มีท่าทีที่จะกลั่นแกล้งฮอร์เก MARTIN แต่อย่างใดนะฮะและการที่ทางด้านของ APRILIA เองเนี่ยไปเลือกเซ็นสัญญากับ MARTIN เนี่ยแน่นอนครับเขาก็อยากจะให้นะแชมป์เนี่ยอดีตแชมป์ของเราอย่าง MARTIN นั้นเนี่ยสามารถที่จะคว้าชัยชนะ หรือว่าคว้าแชมป์กับรถ APRILIA ให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับมันก็ถือว่าเป็นการแสดงให้โลกเห็นแล้วว่าใน MotoGP นั้นเนี่ย APRILIA เองเนี่ยมันก็เป็นรถที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน แล้วต้องบอกว่าสิ้นสุดสัปดาห์นี้กับการแข่งขันที่เช็คนั้น แน่นอนฮะ MARTIN จะลงแข่งด้วย ซึ่งในการลงแข่งของ MARTIN นั้นมันหนีไปไม่ได้เลยนะครับ มันหนีความกดดันของตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะนอกจากนั้นเนี่ยเพื่อนของเขาเองเนี่ยอย่างมาโคเบเซชีเพื่อนร่วมทีมนั้นเนี่ยก็สามารถทำผลงานได้ดีให้กับ APRILIA ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นโพเดียมที่แอสเซนนะครับแล้วก็ชนะรายการ British MotoGP ด้วย นอกจากนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเบเซชีนั้นเนี่ยยิ่งขี่รถ APRILIA เนี่ยยิ่งทำให้รถ APRILIA นั้นดูดีขึ้น แล้วเบเซชีนั้นก็ไปได้ดีกับรถ APRILIA ซึ่งแน่นอนล่ะจุดตรงนี้เองเนี่ยน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ MARTIN นั้นเนี่ยหันมามองกลับถึง APRILIA อีกครั้งหนึ่งเพราะไหนๆว่าเบเซชีนั้นยังทำได้เลยทำไมตัวเขาถึงทำไม่ได้ อันนี้เป็นคำพูดที่ผมคิดขึ้นมาเองนะ เรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับระหว่าง APRILIA กับ MARTIN เองเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากตัวของ MARTIN นั่นเองนะครับที่ไม่พอใจไม่อยากจะอยู่กับ APRILIA แล้วณตอนนั้นเนี่ยตัวเขาก็ดูเหมือนว่าจะเห็นว่ารถของ APRILIA นั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเขานั้นคว้าชัยชนะหรือว่าเก็บแต้มได้เยอะอะไรประมาณนี้ครับก็เลยทำให้ MARTIN นั้นเนี่ยเหมือนกับจะหันหลังให้กับ APRILIA ไปเลยซึ่งแน่นอนละคำพูดที่เขาพูดออกมานั้นอย่างที่เราทุกคนรู้กันดีอยู่นะครับว่าอยากจะออกจาก APRILIA สิ้นปี 2025 นี้เลยสัญญาอะไรเนี่ยมันก็เป็นสัญญาตามที่เขาเข้าใจนะครับว่าเขานั้นสามารถที่จะออกได้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับนั่นแหละมันก็มาจากตัวของ MARTIN ทั้งนั้นเลยนะฮะเป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นไว้เองซึ่งแน่นอนล่ะ MARTIN เองเนี่ยจะต้องลบล้างเนี่ยสิ่งเหล่านั้นให้ได้เลยนะถ้าเกิด MARTIN เองนั้นสามารถที่จะคว้าชัยชนะให้กับ APRILIA ได้สักสนามหนึ่งอันนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะลบล้างได้เหมือนกันลดทอนคำพูดของตัวเองที่พูดไว้กับ APRILIA ได้ลงไป ซึ่งแน่นอนครับนะมาถึงตอนนี้เนี่ยก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเลยสำหรับ MARTIN นั่นเองนะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่า MARTIN เองเนี่ยไม่ได้จริงจังกับ APRILIA หรอกตัวเขาเองนั้นอยากจะออกไปทันทีอยากจะไปอยู่กับ Honda อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย MARTIN เองเนี่ยจะต้องทำให้ได้นะฮะจะต้องรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองให้มันดูดีขึ้นมากว่านี้นั่นเองนะครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ MARTIN นั้นเนี่ย ลบคำสบประมาทแล้วก็ลดทอนการดูถูกลงก็คือถ้าเกิดมันมีการเกิดขึ้นจริงนะถ้าเกิด MARTIN นั้นเนี่ยคว้าแชมป์ให้กับ APRILIA ได้นั้นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย
ซึ่งผมต้องบอกเลยว่ากรณีของฮอร์เก MARTIN ครับก็เป็นบรรทัดฐานให้ได้ดีนะสำหรับนักแข่ง MotoGP ทุกคนครับว่าก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรลงไปเนี่ยแน่นอนฮะต้องคิดให้ดีคิดให้รอบคอบคิดให้นานๆแล้วก็คิดถึงผลเสียมากกว่าผลได้มาก่อนจะดีกว่าซึ่งสถานการณ์ล่าสุดนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมฮะไม่แน่นะครับมันอาจจะมีการแถลงข่าวของฮอร์เก MARTIN ออกมาก็เป็นไปได้นะเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามดูนะถ้าเกิดมันมีการแถลงข่าวขึ้นมาจริงๆนะครับ
ซึ่งในความคิดของผมเองนะครับผมคิดว่าณตอนนี้เนี่ยฮอร์เก MARTIN เนี่ยก็คิดอยู่เหมือนกันนะผมว่าระหว่างที่เขาพักฟื้นตัวหรือว่าบาดเจ็บมาเนี่ยเขาก็ดูการแข่งขันอยู่เหมือนกันซึ่งในการดูการแข่งขันเนี่ยผมก็คิดว่าเขาก็น่าจะคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมมาโคเบกเซชีทำได้ล่ะทำไมเขาขี่ APRILIA แล้วมันดีขึ้นดีขึ้นขี่แล้วเนี่ยสามารถที่จะขึ้นโพเดียมได้ขี่แล้วเนี่ยสามารถที่จะทำอันดับตำแหน่งได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ถูกไหมแน่นอนฮะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งข้อนะที่ผมคิดว่า MARTIN เองเนี่ยก็อาจจะกลับมาสนใจ APRILIA อีกครั้งหนึ่ง รวมไปถึงปัญหาต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเขาดื้อรั้นที่จะออกจาก APRILIA ไปแล้วจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์ในการฟ้องร้องอะไรขึ้นมาเนี่ยแน่นอนฮะ MARTIN เองก็ต้องคิดเรื่องนี้เหมือนกันเขาอาจจะคิดแล้วว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นประโยชน์กับเขาเขาไม่น่าจะแบบ มีทางได้เปรียบอะไรประมาณนี้นะก็เลยน่าจะคิดกลับมากลับ APRILIA ใหม่
เนี่ยแหละครับมันจะกลายเป็นคำที่เขาบอกว่าคิดได้เมื่อสายหรือเปล่าอันนี้เนี่ยต้องถาม MARTIN ดูเองนะครับซึ่งแน่นอนล่ะถ้าเกิด MARTIN นั้นกลับไปขี่กับ APRILIA แล้วเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ได้สามารถชนะหลายๆสนามได้เนี่ยก็ดีไปนะครับแต่ถ้าเกิดกลับไปขี่แล้วเนี่ยมันไม่ได้ผลเนี่ยแล้วก็ล้มเหลวอะไรประมาณนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ fail เลยนะสำหรับ MARTIN นะครับและถ้าเกิดตัวเขาเองเนี่ยได้มีโอกาสย้ายทีมจริงๆแล้วก็แน่นอนในการย้ายทีมของเขานั้นมันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าและถ้าเกิดมัน fail อีกล่ะกับการย้ายทีมน่ะ ย้ายไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้ยิ่งล้มเหลวเข้าไปใหญ่นะสำหรับ MARTIN เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนฮะสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเองนั้นเนี่ยมันก็โทษใครไม่ได้เหมือนกันนะก็ต้องโทษตัวเขาเหมือนกันจริงอยู่แรกๆเนี่ยที่เขาเองเนี่ยขับ APRILIA แล้วเนี่ยมันมีปัญหารถมันมีอาการต่างๆทำให้ตัวเขานั้นบาดเจ็บต่างๆนานาแต่ถ้าเกิดเราย้อนไปดูมาโคเบเซชีเนี่ยในการขับขี่ของเขาเห็นไหมเขาขับได้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สามารถที่จะทำอันดับตำแหน่งได้ดีขึ้นด้วยกับรถ APRILIA นะตรงนี้เนี่ยผมก็มองเลยนะครับว่าถ้าเกิด MARTIN เองเนี่ยมีความตั้งใจจริงนะที่จะกลับมาขี่กับ APRILIA เนี่ยแล้วสามารถที่จะคว้าแชมป์ให้กับ APRILIA หรือว่าทำคะแนนเนี่ยชนะแต่ละสนามให้กับ APRILIA ได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีสำหรับ MARTIN และก็ APRILIA ไอ้คำสบประมาทต่างๆเนี่ยที่เขาพูดออกมากับ APRILIA เนี่ยมันก็จะถูกลดทอนไปนั่นเองเพราะว่า MARTIN นั้นก็แสดงฝีมือให้เห็นแล้วว่าเขาก็ทำได้นะทำให้กับ APRILIA ได้จริงๆแล้วก็ APRILIA เองเนี่ยก็ต้องมีการพัฒนารถนะครับให้มันดีขึ้นให้มันมีการตอบสนองที่ดีขึ้นกับ MARTIN อย่างที่เขาบอกมาเขาต้องการรถที่มันมีการพัฒนาที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ เพราะอย่าลืมนะครับว่า APRILIA เองเนี่ยเป็นคนที่ต้องการฮอเก MARTIN นะมาขับให้กับ APRILIA นั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนครับ APRILIA เองเนี่ยก็เคยบอกก่อนหน้านี้มาแล้วเนี่ยพร้อมทุกอย่างนะที่จะมีการพัฒนาปรับปรุงรถเนี่ยเพื่อให้ MARTIN นั้นคว้าชัยชนะคว้าแชมป์ได้นั่นเองนะครับ
ก็จบไปแล้วฮะกับข่าวของฮอเก MARTIN นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างฮะเรื่องนี้สอนให้เรารู้อะไรกันบ้างนะสำหรับฮอเก MARTIN นะครับโอเคไว้เดี๋ยวมีโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ